ฮัลโหลสวัสดีคิสุทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Keshiki วันนี้ก็อยู่กับชีในเกม Hunt Showdown เองนะ วันนี้จะเป็นวัน เอ่อ ไม่ใช่วันสิ วันนี้จะเป็นครั้งแรกในการออกล่าในปีนี้เลยนะทุกคน เย้ เออเดี๋ยวขอทักทายคนดูจากทางบ้านแดงแล้วก็บ้านม่วงก่อนนะครับ สวัสดีครับคุณฮิคารุดีครับผม สวัสดีครับคุณคามาริฮาสึฮาสึครับคุณคามาริสวัสดีครับคุณภูมิสวัสดีคุณภูมินะครับ เดี๋ยวเช้าให้คุณภูมิแป๊บนึงนะ โอ้เอาเช้าเอา คุณภูมิ ตือสวัสดีคุณภูมิด้วยนะครับ สวัสดีคุณวินโดว์ด้วยครับผม สวัสดีคุณ บาเบเรียนด้วยนะคะ ว้าว Hunt Showdown ผมติดมาก สนุกสนุกใช่ค่ะ จริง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  Hunt Showdown สนุกสนุกนะฮะ มา มาล่ามันมันล่าทำไมต้องเป็นรอเรือวะ มาล่ามันมัน รับครั้งแรกของปีกันเลย วันนี้ก็มีอยู่ เออเล่นอยู่คุณลุงเพอร์ซินอมนะทุกคน สวัสดีครับคุณดูน่าอุ้ยสวัสดีปีใหม่ครับคุณดูน่าเป็นยังไงบ้าง ไม่เจอกันนานเลย สวัสดีครับ ทุกคนอะ สวัสดีครับเพื่อน Keshiki สวัสดีครับคุณฟ้า สวัสดีครับน้องจอขอบคุณสำหรับให้เด็กครับผม <coughs> หยิบแก้วน้ำมาจิบน้ำบ้างนะ <coughs> โอ้ย โอ้ยคุณคามารีบอง โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> ใจเย็นนะทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวลีโอมาทีหลังนะ น้องบอกว่าเดี๋ยวตามมา ก็เดี๋ยวกดกันลุงไปก่อนแล้วกัน อืมสวัสดีลุง ดีบอก
ฮัลโหลโล
อ๋อไอโลไอโล ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวลีโอมา ก็จะบองทั้งปี <laughs> จริงๆเลยบองแรกของปี ไม่ใช่บองเลยบองแรกไม่ใช่เมื่อวานเหรอ สบายดีไหมสบายดีครับคุณฟ้า สวัสดีครับคุณออมอนสวัสดีครับผม ผมเมนปืนเลนเจอร์เจ็ดสามของดีสำหรับคนยิงไม่แม่นยิงผม
เฮ้ยเบนมาแทน
เลนเจอร์เหรอ เลนเจอร์ถือว่าใช้ได้นะ ตอนตอนที่ทำ
ตก
quest อยู่
ที่เต็มนะครับ
โอ้ยังครับ ตอนนี้ลีโอยังไม่มา ได้อยู่ครับ
เรียวจะเล่นไหมครับเรียวจะเล่นจะได้หลบมาหรอ
ลีโอยังไม่มาครับพี่
เดี๋ยวเรียวไม่อยากเล่นแล้ว
เราเปลี่ยนกับลีโอก็ได้ครับลีโอยังไม่มาครับตอนเนี้ยจะเล่นก่อนก็ได้แล้วครับ
อ๋อ เราจะเล่นหรอ
สวัสดีปีใหม่เพื่อน
อืม เดี๋ยวกูว่าถ้ากูเข้าปุ๊บมันไม่เล่นแน่เลยเฮียเกมหมา
ใครบอกหลังๆนี่มันมันมันล่ำร้อง Hunt Showdown จะตายนะ
ใช่เหรอ
มันโดนผมพาไป Valorant จนมันร้องอ่ะจนมันแบบพี่เมื่อไหร่พี่จะเลิก
เกมโคตร กาก
Valorant สักทีอย่างเงี้ย
กูมาเมื่อทำเซิร์ฟระเบิด incident มาตอนบ่าย
มันเบื่อแล้ว
อ้าวเหรอ
อืมคนหลุดสารนาวเลยอ่ะกูได้ยินเสียงศพร้องเต็มไปหมดเลย
อ่ะ <laughs> อ่ะ
เหี้ย เดี๋ยว
มันหลุดแบบที่มึงหลุดอะลุง
อ่า
เออหลุดกันแบบนั้นอะหลุดแบบไม่เสียตัวอะหลุดแบบ
เข้าใจอะ
connection ปัญญาอ่อนอะเออแล้วมันก็ตายกันเต็มเลยเออ กูก็หลุดเหมือนกัน กูเลยตั้งใจว่ากูกด
เอ๊ะทุเรศว่ะ
solo อัพ necro อัพมองศพแล้วก็อัพ Vulture แล้วกูก็จะรวย
อืม
จะไม่ไปละ
เออ
เหมือนตอนนั้นเซิร์ฟระเบิดไปบ้าง คนบอกกันเพียบเลย
เดี๋ยวชวนเดี๋ยวชวนแป๊บนึงนะ เข้าเกมยังอ่ะ
เข้าอยู่นะ
โอเคโอเค ก็สำหรับใครที่เพิ่งเอ่อเคยเห็นเอ่อเบนนะฮะนี่คือมิสเตอร์โอเซนลอด <laughs> เพื่อนเย่ฮะ วะ อาจจะเห็นผ่านตากันบ้างแต่ถ้าเกิดใครเพิ่งเคยดูครั้งแรกก็เนี่ยฮะ
เอออ๋อลงไหนกัน
โอ้ยลืมปิด ขออภัยบ้านแดงด้วยชิดลืมปิด ชิดลืมปิดอยู่ไหนวะ ขออภัยทุกคนชิเบลอๆนะเออชิดลืมปิดไอ้นี่แชทให้มันไม่ขึ้นไม่งั้นมันบังตอนแรกใช้เป็นไอ้นั่นอยู่
ไอ้นั่นมึงเสร็จยังอ่ะ
อืมสเปกเตอร์ซับโซนิกอะยัง
Subsonic กูเสร็จแล้วนะ กูเสร็จแล้วนะ Subsonic อ่ะ
เฮ้ยไปยิงใครมาวะเมนาแน่นอนอย่างเงี้ยดูทรง
กูไป ไม่กูไปกด Fanning เก็บเสียง Subsonic มา <laughs> กูสับยับเลย
<laughs>
เฮ้ยแต่มันเจ๋งจริง
รอรอปลดบอลฮามก่อน
โอ้ย ยังไม่เสร็จเลยจะทำหรือเปล่าสุดๆยังไม่เสร็จเลยอยากเล่นหรือเปล่าเล่นอีกได้นะ
นี่ไงนี่เล่นอยู่
เหลืออีก เหลืออีกสี่ร้อยไม่กว่า damage
เล่นอะไรอ่ะ
Subsonic อะ
Spectre เหรอ อ๋อ Subsonic เฮ้ย quest เหมือนกันไหมเนี่ย
ไม่ Subsonic Ammo น่าจะเหมือนนะไม่รู้สิ
ไม่ของที่มัน
ไม่รู้อะ ลุงมี
อันก่อนนู่นเลยสัปดาห์ก่อนมั้ง
อ๋อ
week นี้มาแล้วเหรอไม่เห็นมา
มานานแล้วนี่
มาแล้ว มาแล้ว week เนี้ยมันมาสักพักแล้ว
เอ๊ะ
ก็ผมเสร็จไปเกือบหมดแล้ว
อ๋อ เออว่ะ week นี้ไม่ได้ทำเลยนี่หว่าอ๋อ
ลุง ลุง
my
อืม
Subsonic อะกูบอกให้นะ
god
Fanning เก็บเสียงกับ คือวันนี้กูไปกดมากูกด Fanning เก็บเสียงกับ Rivering Winfield เก็บเสียงเก็บหมดโคตรมัน
เออเอาอะไรเก็บเสียงอะในแก๊สอะ
เออนะแกนเก็บเสียงอ่ะ
โอ้ shit
มัน Fanning แม่นนะ
เพิ่งเห็นเงินตัวเองเหลืออยู่ห้าร้อยอะทำอะไรก็รีบทำทุกคน
อ๋อนั่นต้องกด
ไม่เขาเรียกว่าขัดก่อนวันนี้กูเล่นวันนี้กูเล่นเก็บเสียงเดียวแล้ว
สวัสดีครับคุณโรเด้ฮัลโหล
คือแบบ คือตอนแรกเล่นเป็นไอ้นี่อะเล่นเป็นอะไรวะ Officer ใช่ปะรู้สึกมันก็มันดีแหละแต่ว่า เมื่อวานไปกดดู สตรีมเมอร์คนหนึ่งแพนเซอร์อะ มันโดน request ให้เล่นมั้งแม่งเล่น
ฮะ
Fanning เก็บเสียง Subsonic สองอันแต่กูเอาไปอันเดียวนะกูเลยเอาไปเล่นมั่งโอ้โหแม่งเก็บ
อืม
quest โคตรดีอะ
Fanning Subsonic น่าสนใจ
เออ
เออยังไม่เปลี่ยนรูปอีกเหรอวะ
เออเดี๋ยวกูใช้ด้วยโคตรเท่
ยายายาโคโลเออ
ของดี
เออ
อืม waifu แห่งเกมนี้นะ
ว่าฟูบ้าอะไรเราไม่เอาโอ้ย
อืม โอ้ยบอสตัวอื่นมันเป็นตัวผู้อ่ะบอสจอมเป็นตัวเมีย
อีขนลุก
อืม ใช่ไหมลุง waifu ไหมตัวนี้
ไว้ฝูไว้ฝู
อี
เออ
อีอีอีเอาไปไกลเลย ดีครับสวัสดีครับคุณเดมอน
มันใส่เสื้อด้วยนะ เสื้อเหล็ก
อืม
ชอบแมวใส่แว่นคุณเดมอนจริงๆ
เห็นบ๊อบบ๊อบแบมแบมเซ็กซี่
อื้อหือ
เจริญละ
ตรงนี้พี่ชอบอย่างนี้เหรอ
ผมเลยอยากจะเบะปาก
<laughs>
อืม
อิว
ซับโซนิก the best
ไม่ ผมรับไม่ได้ อุ้ยคุณเดมอนกี่สมัยแล้วอุ้ยห้าสิบแล้วว่ะเขาเลขห้าแล้ว
มันต้องเล่นในนี่อะเดี๋ยว Subsonic อะมันต้องเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ
ไวไวไวเพิ่งเริ่มต้นปีก็เลขห้าแล้วนะ
ต้องเล่นกับเก็บเสียงอะเล่นกับปืนธรรมดารู้สึกมันโคตรกระจอกเลย
มันดู
สำหรับกูสำหรับผมนะอืม
เซม
เล่นไปเล่นไปเล่นตัวแบบ Winfield อะแม่งคือตอนนั้นอะกูมีทั้งริเวอร์ลิง แล้วก็มีแฟนนิ่งคือกูกะว่ายังไงแม่งก็ต้องแพ้ แล้วมีคนหนึ่งแม่งนั่งหลบหลังนั่งหลบหลังไอ้นี่ไว้
โอ้มี
ลุงให้ได้กับวินฟิลเก็บเสียงความเร็วกระสุนประมาณสองร้อยห้าสิบยิงเข้าหัวมันที่นั่งอยู่ข้างหลังเกวียนวะ มันน่าจะเกลียดกูจะจัดเลย
สนุกสุดๆไปเลย
อ๋อ เล่นไปเมื่อบ่ายช่วงแบบเซิร์ฟระเบิด
โอ้ยต้องใช้ค้อนฆ่าคนฉันจะบ้า
โคตรง่าย
ไม่น่าซื้อเลย
ไม่อ่ะผมเล่นเสร็จไปแล้ว
ผมเล่นไม่ได้
ช่วยเล่นก็ได้นะ
อะผมไม่ไม่ใช่สายตีใกล้เลยดีแล้ว quest มันเป็นให้ใช้ค้อนทุบคนอะ
เดี๋ยวกูเล่นเอง โคตรมันเลย
เอาเลยเพื่อนจะบ้ารับไม่ได้
ตาหน้ามาแล้วไม่บอกอ่ะจะได้เล่นให้นะตานี้
โอ้ไม่รู้
ผมเล่นผ่านไปแล้วเล่นสองตาผ่านเลย
ฮะถามจริงอีค้อนก็โง่เนี่ยนะ
เออเออ ใช่ผมเล่นสองตาชนะเลย
อุ้ยได้ยินเสียงเหมือนใครเผาอะไรปะ
ไม่แน่ใจอ่ะผมไม่ได้
ฝั่งฝั่งเอสอีอ่ะเมื่อกี้มันมีเสียงพืบเหมือนมีใครเผาอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นลูเกน โอ้โหดำใหญ่ไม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 ่ก็เป็นคนที่ไป circus อะแต่คนที่ไป circus ได้มีแค่บาริโอโอเค ผมเล่นให้ก็ได้ตาหน้า ตีตายไปสักตัวยังหรือยังไม่ตายเลย
ยังเลยยังไม่ได้เลย
เล่นเองชอบ
ก็ตังเหลือแค่นี้เพราะว่าทำ
โคตรมัน
quest เนี้ยนี่แหละ
โคตรมันอ่ะคุณเนาะผมเล่นอ่ะ แบบ แบบฝั่งนู้นมันต้องแบบ die from cringe อ่ะ <laughs> โดนค้อน
คอเนี่ยนะ เฮ้ยข้างหลัง
เอเอกา
คนคนคน
ข้างหลังปะ
ใช่ใช่ใช่
หรือข้างหน้าวะเริ่มมึนหัวแล้ว
ใช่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 
ตรงเต็นท์ตรงเต็นท์
เต้นอยู่ข้างหลังเราเหรอ
ใช่ใช่ใช่
มันกำลังจะเข้าเต็นท์นะ
เออเต็นอยู่ข้างหลังเต็นอยู่นั่นนะไม่ต้องเข้าไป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 เออ
อ๋อเต้นอยู่ฝั่งนี้ เริ่มหูฟังหลอนๆแล้ว
ต้องมา
ใส่หูฟังถูกข้างปะวะก็ถูกนี่
โคตรมัน คือ quest ค้อนอะโคตรมัน ลุงกูกดสองคนกับไอ้โจเซฟอะ
เกลียดเขาเส้นจริงคุณภูมิรักจออะไรไ
ทำ quest ค้อน
อืม
ว้ฝูอะไรคือชื่อ
ลุงลุงคิดได้กับตาแรกกูทุบตายไปหนึ่งตัวใช่ป่ะมานับของเพื่อนด้วยนะแล้วตาต่อมาพวกกูทุบกันคนละตัวเสร็จแล้วช็อตที่
อืม
ถึงเป็นคนละตัว
แม่งทุบ เฮ้ย มีผีเหยียบไฟมั้ง ข้างหน้าใช่ป่ะตายหนึ่งตัว ใช่ใช่ เงิน แล้วเสร็จแล้วแบบคือช็อตที่ทุบอะไม่มีการพูดนะเว้ยคือกูรู้แค่ว่ากูปา Hive Bomb ไปแล้วกูได้ยินเสียงไฮวิ่งไล่มันกูเลยโดดลงไปเลยไอ้เหี้ยนั่นเห็นกูโดดลงไปแม่งเลยโดดลงไปด้วยแล้วทุบกันตายคนละตัว ดูว่ามันฮาไหม
Protect เพื่อน Keshiki จริงอะ protect me please
ฝั่งนั้นร้องละ ร้องด้วยความสุข
ไม่แล้วมันถือคาวคิงแล้วมันโดนกูทุบตาย
<laughs>
เราสั่นไหม
อ่าได้ไปเอาสามได้ไปดู อืม นี่มาเช็คเผื่อมีแคทต่อ
ซักผ้าอยู่ไหนนะขวามือนี่อืม
ข้างหน้า อืม
ไม่ได้เล่นนานแล้วตารู้สึกไม่ค่อยโฟกัสเลยอะ
ใครมันอยู่หอลุงเหรอโคช็อตปะ
เฮ้ยเดี๋ยว มันมีคนอยู่ปะหรืออะไรอะ
หนีอ่ะ หนี
เอ็กพี
เสียงมันร้องเหมือนมันตีอะไรอยู่เลยหรือไม่ใช่วะ
ไม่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 รู้อ่ะ
เบอร์เซิร์ก เอ็กพี
มีที่ทุบปะตรงนี้ตรงนี้เป็นตู้สุ่มกับเฮ้ยตู้สุ่มของโคช็อต
เอ้ยเดี๋ยวไม่มีออเป็น เอ็ก พี เหรอ เอามากันเลยวะเอ็ก
ตรงนี้โท
พี โอ้ฟูช็อตโอเค
หรือจะให้บอกว่ามี กล่องปืน
กลางเอาไป
มีสลักเลย
สลักเหรอ
ใช่
คุณก็ไม่แย่นะแต่ว่ากูเล่นบัคคอร์ดเฮ้ยหรือกูเล่นสลักหรือวะเฮ้ยเล่นเล่นเล่นบัคคอร์ดอะ ขี้เกียจเอ็มเลย
โอ้ยไอไอหัวถุงนี่ใครวะนี่ลุงหรือเบนเนี่ย
เป็นไงลุงอยู่หอคนเดียวเล่นตรงนี้คน
ไอเบน อืมเป็น
อ๋อโอเค
เดียวไม่เปลี่ยนแล้วขี้เกียจ
สาวจีนชุดเหลืองนี่นักแม่นปืน
ชุดเอ๊ะชุดมันไม่ใช่สีดำเหรอ
signature signature ดำ
สวัสดีครับคุณวคา
ก่อ
สามจีนเลยเอ้ยแต่
สะ
ไหมเหลืองอ่ะ
ของจีนนะ
โอ้โหเอาแถบเป็นมาเป็นสีหลักฉันจะบ้าชุดหลักๆเป็นสีดำไม่ใช่ละ
ไม่กู
ก็มันเด่นจัดเลยเนี่ยสีเหลืองเนี่ย
ลุงมันไม่เล่น ซาคังมัน ต้องออกเสียงนี้ด้วยได้ปะ
หลังเล่นทันผมก็หลอนไปกับทุกอย่างจริงฮะคือชีไม่ได้เล่นนานแล้วตั้งแต่แบบสิ้นปีที่แล้วอาทิตย์ที่อาทิตย์ก่อนก็ไม่
ดา วอร์
ซาวารุโด
ได้เล่นแล้วแบบ
ซะ
ลองไทม์โน
คือถ้ามัน
วอร์
ซีนะฮันโชดาว
มีถ้ามันมีตัวละครชื่อ The World กูก็อาจจะเล่นนะแล้วตอนกูเล่นกูจะตะโกน
อืม
โทมาเลโทคิโอ
อืมโคโนดิโอดา
ถ้าไม้ตายโรดโรเลอร์
โรลโคเตอร์
โลดาโลดาดา
เจริญละ โคตรเบียวเลยเรา
โอ้อยู่นี่แหละ
อยู่นี่จริงๆด้วย
เฮ้ยคนคนคนข้างล่าง
เฮ้ยใครยิงวะ โอ้ my god
มัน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 คนเราแหละ
คนนี่บนหลังคาน่ะ หอ
มันยิง มันยิงชี้แต่มันไม่โดน
อยู่ข้างบนข้างบนข้างบนเลยโหแล้วโคตรไกลอ่ะยิงยังไงให้ไม่ย้อยเนี่ย <laughs> ไม่ได้นะ ถือเอาประคัดอ่ะต้องใกล้กว่านี้หน่อยวะ อยู่ข้างบนเหรอ แล้วมันไม่ทำบอสด้วยนะ
ลงไปได้ยังวะ อุ้ยอุ้ยมีสองฝั่งนี่ว่ะ ตรงนี้ก็มีเหรอ
ก็อยู่หลังคาทั้งคู่ปะ
เหมือนโดนจากเหมือนโดนจากไอ้นี่
นี่มันหออยู่เลย
เออมันอยู่หลังคาทั้งคู่เลยอยู่หลังคาทั้งคู่เลยมันทำบอสกันอยู่ไง
ด้วยอ่ะ คาคู่เหรอ
ไม่บ้านมัน
ต้องสูงแค่ไหนถึงจะย้อยโดนวะ อันนี้ปืนกี่เมตรร้อยยี่สิบต้องหอนั่นกี่เมตรอะ
จะปืนอะไร
โอ้ไม่ถึงร้อยไม่ถึง
อ๋อเอ็มเอ็มจี
ไม่ถึงร้อยอะมันก็ควรจะโดนอยู่วะ ลูก เอฟ เอ็ม เจ น่ะ
มันช้า
มันแค่ช้าเฉย
อ๋อข้างล่างข้างล่าง
มันหลบทัน
ข้างล่าง
พี่คนหนึ่งเดี๋ยว
เออ ข้างล่างที่ติ๊กคนนึง
นู่นนู่นหลังคาเมื่อกี้เมื่อกี้โผล่หลังคาโผล่หลังคานี่เลย
พี่เข้าสามจุดห้าเฉย ไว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 
ไม่ถึงไอ้เหี้ยปืนกูไกลไป
reload แป๊บ
ต้องไกลออกมา ยังโผล่หลังคาอยู่เลยนะล่าสุดอะ
ยังอยู่หอที่เดิมแหละ
ข้างหลังเข้ามันปะ
ลงไปแล้วมั้ง อุ๊ยยังไม่ลงหรอก
ไม่รู้เนี่ยหลังอาจจะหลังเข้าอาจจะหลังเข้าอาจจะหลังไม่มันมีอยู่หลังคาสองตัวล่าสุด
อ่ะเหยียบดินคนหนึ่งเจ็ดห้า
อ๋อ มันโดนตีหลัง
อ๋อขาว
เห็นละนี่นี่นี่หลังนี่หลังนี่หลังนี่บูทบูทบูท
เข้า
เอาแม่งก่อนแล้ว
พลิกซ้ำ
นั่นไง เดี๋ยวละ อุ้ยมันหันมามองกูทำไมวะ
อืม
เงิน โมซินด้วยโคตรเจ็บ ฉีดเกินมาเลย เหมือนจะมีหลังเข้ามันนะเมื่อกี้
น่าจะใช่
จากเคาน์เตอร์
ไปไหนแล้ววะ
ดู
โอ้
หลังที่เดิมนะโอเค
นั่นหนึ่ง
มันยิงกู
นั่นหนึ่งนั่น คุณรับกระสุนแทนผมอะขอบใจนะ
รู้อะไรผมมีเจนผมรับไปเลย มีเรเบลยิงหลังมัน
โอ้ยโอ้โหปืนเจ็บดันนี่เจ็บ
คุณคุณใจเย็น
ดันนี่เจ็บไม่เอาละ
มันเป็นโมซินมันเป็นโมซินถ้ามีดีเจนก็แทงไปเรื่อยๆอ่ะมันโดนหลังเข้ามั้งนะ
อืม รอก่อน
ไม่หลังเข้าก็เรเบลของตีมันแหละยิงใครไม่รู้
สวัสดีค่ะสวัสดีครับเจ้าชี้สวัสดีครับคุณดินเป็นไงบ้างคะวัน
มันเข้าไอ้ฝั่งกงหมานู่นไอ้รั้ว
ไอหิน
นี้
แสง
ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้นะ
ไอ้นี่หายไปแล้ว
มึนหัวนิดหน่อยอ่ะ
มันไม่ได้ยินเสียงอ่ะน่าจะอยู่หลังบ้านนี่อยู่
ไม่ได้เล่นนานแล้วมันมึน
ไอ้กูเห็นแล้ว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 มันยังอยู่มันยังอยู่มันอยู่หลังบ้านนี้มันอยู่มันอยู่กูเห็นมาแล้ว เฮ้ยขึ้นได้ด้วยเหรอไอ้เหี้ยหลังคาบ้านเนี่ยกูไม่เคย
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่หลังบ้านตรงนี้เลย
มันยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่
ยังนั่งดิงดิงกับเพื่อนอยู่ข้างนอกเลย enjoy enjoy นะครับ
อยู่คนเดียวด้วยเข้าไปลาดดินนะอ่า เข้าหน้าต่าง
เข้าไปแล้วเหรอเข้าไปแล้วเหรอเพื่อนมัน
เข้าไปแล้วหนึ่ง
หลังคาคนนึงหลังคาโอ้โหเข้าหัว
อะไรหลังคา
ไฮเวโล
ไม่เลย
อ่า
ใช่ขึ้นไปแล้ว
เพรจิไอไอโพลิกอลซัน
ปืนอะไรอะ ไฮเวโลปืนอะไรเอ็นฟิล
เออเอา
ฮิต
ไอ น่าจะเรนเจอร์เจ็ดสาม
ใช่ เว้ยกูอยากได้มันเหลือ
นอน
เว้ย
ไอเดอร์นั่นแหละแต่
หลับไม่ฝันนะคะเพอ
กล่องกระสุน
ว่าเรน
วี่สวัสดี
ไหมเนี่ย
เจอร์คน
ครับคุณพี่ขอบคุณมากนะคะนอนหลับไม่ฝันเช่นกันครับผมห้าสิบสิครับ
กูมีกูมีกูมีเมื่อเมืองนี้มันไม่มีอยู่แล้วลุง สอดอยู่เมือง
เออว่ะสเก็ตวิก
ห้าสิบสิครับคุณดีม
Nice try
คิงไม่ได้เลือดน้อยรอก่อน
อาจจะต้องเข้าว่ะ
เลือดไม่เต็ม
เล่นไม่ได้เลย
ยังอยู่อยู่ กระสุนหมดแล้วเดี๋ยวกูต้องวาง วางเลยก็ได้เสีย ที่อื่นมาเล่นเลยวะมันอยู่ตรงไหนวะ
ที่อื่นมันอยู่อีกฝั่งอะดิ เย่
ไม่ช่วยกูเล่นไปแล้วนะ ไม่โผล่แล้วมั้ง
หลังหลังไม้นี่
โผล่คาอยู่เหมือนเดิม
ตรงเกวียนตรงเกวียนนี่คนนึง
ได้ยินเสียง
ไม่ขึ้นมา
ไม่โดน อุ้ยแม่งเอ้ยไอ้นี่แม่งแม่นชิบหายเลยโมซินอีกาบรูทหลังเกวียนตรงที่ติ๊กอยู่อะ
นี่อยู่อยู่ มันจะโดดเข้าไป ดึงมือนะดึงมือได้ปะ
อืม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 
ได้ได้ได้
thank you โอ้โหเอ้ยเข้าหัวเลย
โมซีนอะโมซีนแรงธรรมดาปะ
โมซินธรรมดา ไม่เล่นละ โผล่ไปก็ตายเลือดเหลืออยู่แค่
ไอ้นั่นยังอยู่อ่ะ
ร้อยยี่สิบห้า
เอาเป็นข่าวไหมอ่ะ
มันยังอยู่มันยังอยู่เลยไอ้
เข็มขาว ให้ ไม่เก็บไว้ใช้เองเหรอ
ลุงไม่ล้ม ลุงเก่ง
อ่าไม่อ่ามามาอ่าเก่ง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 ก็ฉีดมาเก่งก็ฉีดมา
ใช่ลุงมักจะเป็นคนสุดท้ายที่เหลือรอดเสมอ
มีคนอยู่หน้าเมือง
อ่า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 เชิญเชิญเชิญอ่ะเชิญจะเชิญ
ไม่ไหวละไอ้เหี้ยเราประคันหมดแป๊บนึงนะ
จะดันเหรอ
ขออนุญาตนะไม่ดันไม่ดันไม่ดันมันกดหลังคาอยู่ก็ผมหาปืนเปลี่ยน
แต่เหมือนมันดันเราปะเนี่ยมันขยับมาเรื่อยๆปะเนี่ย
รู้มา มันไม่ดันครับมันไม่ดันมันไม่ดัน
เอาไม่ดัน
ไม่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 
มันมีตี้หนึ่งเล่นอยู่หน้าเมืองแต่มันไม่ช่วยเรายิงไงฮะ
อืมไม่ช่วยเลยไม่ช่วยกันเลยเลย
มันยิงกันเองอยู่ไอ้ตีหน้าเมืองโดนตีซ้อน ตีหน้าเมืองโดนตีซ้อน
เออมันน่าจะมันเลยมันเลยไม่เล่นกันไอ้นี่มันเลยฟรีเราแป๊บนึงนะผมต้องเติมกระสุนมันเพราะว่าคัดหมดแล้ว
รอได้ พักเบรกได้
ค่อยๆเล่นไปก็ได้ โมโหว่ะทำงี้ก็เหรอนี่อะไรเนี่ย เรเลส วันนี้มีฮิวฟรี
ลุงที่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ชี้หรือว่าเป็นตั้งค่าที่รู้สึกว่าจอมันใสๆกว่าปกติ อาจจะเป็นที่ชี้หรือเปล่าวะ
รอสาย
ฮะ
เกมอะนะ
เออแบบเวลาวิ่งแล้วเหมือนหน้าจอมันมันเขย่ากว่าปกติที่อาจจะมึนหัวอยู่เองก็แหละ
อ่าเป็นอิชี่แล้วนะ
ทางอะไร
มันปกติป่ะมันก็เขย่าเขย่าอย่างนี้ป่ะไม่รู้ว่ะ
แต่ปกติผมจะไม่มึนหัวไงทีนี้ผมมึนหัว
ไอ้นี่เปล่าเขาบอกเขามีคนคนหนึ่งเขาบอกว่าคนเรายิ่งอายุเยอะมันยิ่งเป็น motion sickness
<laughs> ขอ
อืม
ง่าย
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ปีใหม่เองแม่งเอ้ย
ไม่อันนี้อันนี้มันเป็น fact จริงๆเว้ยมันมีคนมา
มัน
Relentless
บ่นอยู่ไอ้
ก็ใช่แหละ มันก็ใช่แหละ
ใช่บนนั้น
โอ้ยไม่มีแต้มอ่ะ
ไม่เอา
ผมอยากได้ลินลินเลเพราะผมล้มยับยับเลย
เรื่อง
เออเอ็กไอไอ ฮันเตอร์เอ็กพีฟรี
ตรงนั้นเป็นรีเลทเหรอบนหอก็เป็นรีเลทป่ะเดี๋ยวกูเติมของเลย
ใช่ใช่เขาก็ลินเล
เติมอยู่ตรงไหน จริงๆถ้ามีปืนไรเฟิลให้เปลี่ยนแล้วก็บอกหนึ่งอะไรก็ได้ก็น่าจะพอเล่นได้อยู่ถ้าเอาไอ้วินฟิลหลังคาลงได้อะดันได้ รีเบล เดเบล เฮ้ยเนี่ยคุณคุณมาทุบดิคุณดูค้อนอยู่ป่ะ
ถือถือ
สี่สิบแต้ม
โอเค
มี Berserk
ไม่มีไหมไม่มีไม่มี berserk
ไม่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 ต้องมีก็ได้เว้ยถ้าถ้ามึงเป็นไอ้นั่นอ่ะถ้ามึงเป็นค้อนเอามาเองอ่ะ
ไม่มีเป็นค้อนได้เหรอ
มันแรงพอมั้งโอเค
ถ้ามันเป็นค้อนเอามาเองอ่ะมันแรงพอมันแรงพอมันแรงพอ
โอเคโอเค
ทุบได้สี่สิบเสมอเนี่ย เชื่อกูดิตอนกูเล่น quest ค้อนกูว่าทำมาจาก โคตรมันเลย
อืม
มีกล่องเติมของป่ะไม่มีเลยเลย โอ้ยมีมีกล่องเติมของ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ เออเห็นไหมเคยมีคนทุบไปก่อนนั้นเนี่ยสี่แต้มมันเลยได้ทำ ลุงเหรอ
ลงเนี่ย
เอ๊ะ โอ้ยโอ้ย
มาเล่นกันเองแล้วมาเล่นกันเองแล้วไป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 
อ๋อต้องเกิดมาเอา โอเคเราต้องให้มาเล่นก่อนเพราะว่า
กล่องเหลืองอยู่ไหนวะโอเค
เพราะว่า <laughs> เพราะว่าเราเสียเยอะละไอ้อะ
ตอนนี้ reset ละโอเค ยกเว้นยาเนี่ยยา regen ก็เหลือหนึ่งนาที
โอ้ผมก็เหลือนาทีหนึ่งหมดแล้ว
อืมยายาพันอีกสาม
อาจจะดี
ได้ใช้
หมดละ
ยาพันเหลือสามชิวๆวิ่งไปเล่นหลังเมืองแล้วมั้ง ดิเวอริ่งนะ อุ้ยหนึ่งร้อยห้ามันมันเล่นกันอยู่หลังเมืองเล่นอยู่หลังเมือง
หน้าเมืองคนเอ้ยตีหนึ่ง
วิ่งวิ่งอยู่นี่หลังหลังไม้หลังไม้เออ
เคหนึ่ง สองตัวเลยสองตัวเลย
สองเหรอ
ตาย
โอเคมันตายแล้ว
ข้างหน้าเมืองตายอ่ะข้างหน้าเมืองโดนบอสยิงตาย
เหลือคนหนึ่ง นัดบอสเล่นบนหลังคาอีกอะ
ไม่หน้ากู
มันมัน
ลงไป
ที่มันสมรภูมิรบบันดี
ไอ้บูธเจ็บ ไอ้บูธเจ็บโดนกูยิงไปทีนึงมันยิงโมซินเลยกูทีนึง
ข้างล่างข้างล่างลุก ข้างล่างลุก
อ๋อต้องเล่นกันเองว่ะ
มันมันมันเล่นกันสามเหลี่ยมอยู่ไม่เป็นไร
อุ๊ยชิดหล่น
ต่างคนต่างยิงกันเอง
ไป
ดัน ดัน ดันกูตีบอส
โอเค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 
แต่ก็เอง
ข้างนอกคนนึง ข้างนอกเก็บ มีข้างในตัวนึงข้างนอกตัวนึง
ข้างแถวนี้ปะเห็นละ ด้านหนึ่ง
ใช่ใช่ ไอ้นี่อยู่หลังนี้ หลังนี้เลย
บนหลังคาตัวนึง โปรโก
มี Mosin นะ Mosin อ้อมไปนะ
ซัน
เอาเอาไปฝั่งไหน
อ้อมไปเล่นกับเพื่อนมันที่อยู่ข้างนอกอ่ะ
อ๋อโอเคไอตัวนี้มันหายไปแล้วอ่ะ
โปรโกซันอยู่บนหลังคา
พอดีก็ซันมันเล่นกับกูอยู่ ไม่ไม่มันจะลุมกูเนี่ยตอนนี้
โอเคโอเค
กำลังรอซ้อนอยู่
วิ่งดันดันมันดันมาแล้ว
ดันกูดันกู
อยู่ไหนวะ อุ้ย
ใกล้
ใกล้แบบใกล้มากแต่หาตัวไม่เจอบ้างนะ